สวัสดีครับผมตีนะครับวันนี้ผมก็มาเกมเรื่องวันนี้ผมก็มารีวิวมารีวิวให้ท่านผู้ชมนะครับผมน่าจะพูดเกมใหม่นะครับ นี่ก็ ที่โซนนะครับ ไปเล่นในโซนนะครับโซนฟรีสไตล์นะ ผมก็ ตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะเล่นอะไร นะคือปุ่มที่ผมเพิ่งปรับมาใหม่นะ ผมก็แบบไม่ค่อยถนัดปุ่มนะ ต้องแบบฝึกยาวเลยนะ อันนี้คือปุ่มใหม่ที่ผมปรับนะครับท่านผู้ชมก็ดูได้เลยนะ ผมเล่นแม็กนะครับ นี่ อันนี้คือปุ่มย่อนะ กระโดดอะไรก็ว่าไป ชัด ผมก็จะมา ใช้ Desert เนาะแล้วก็ เอาเป็นอันนี้เนาะ ผมไม่ต้องเปิด เป็นน้ำชมอย่างที่บอกนะ แล้ว ท่านผู้ชมผมมา ยิงหัวไม่เป็น Desert อะ ผมต้องฝึก โอ้ my god damage แรง ผมต้องฝึกยาวๆเลยนะท่านผู้ชมปุ่มใหม่ เย้ตรงหัว ผมจะถอยหลังมา skill ผมเล่นจริงดีนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเล่นทุกปืนนะครับที่มันคือลูกซองนะผมก็จะเล่นซองบ้าง ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมถนัดดีสุดแต่ผมก็ขอเล่นตาหนึ่ง ผมอยู่ตรงนี้นะ แตก ขอแตกครับท่านผู้ชม ผมไม่ได้เล่นเก่งมากนะ ปวดแขนท่านผู้ชม ปุ่มใหม่ต้องกระโดดกระโดด มาต่อไปเป็นซองยาวครับ ซองยาวผมยังไม่ถนัดเท่าไหร่ ครับท่านผู้ชมผมลากไม่ขึ้น ผมลากไม่ขึ้นนะตัวอย่างเดียว แล้วผมยิงแบบผมไม่เป็น ตัว มา โอเค เดี๋ยวเราก็ ไปดู กันใน 4v4 เลยละกัน Let's go โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ใน 4v4 เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็ได้มาอยู่ใน 4v4 ไปเดี๋ยวเราก็จะไป โอ้โทรศัพท์ตกท่านผู้ชม โอ้เจ็บตีนเจ็บตีน ต่อไปเราไปกัน มา ตาแรกก็ใช้เป็น ยู อะไรก็ตามสองสอง มีชาร์จมีชาร์จมีชาร์จ
ไปตรงนั้น
ตัว
First blood.
หัว ช้าไปตัวนี้ก่อนเลย หนุ่ม ผมไม่ก่อน นี่ก่อน โอ้โห ไม่ได้
Double kill.
ตายหมดตายหมดตายหมดทุกคน ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเลยนะผู้ชม วิ่งเมื่อกี้ก็ ขออภัยด้วยนะครับผมก็หลุดนะ มาในเอ้าไม่มีอันนี้ให้เหรอ เอาท่านผู้ชมไม่มี เสือโอ้จบเลย ไม่เป็นไรผมเลือกปืนลูกโม่นะครับท่านผู้ชม
Need equipment.
ย่อย่อย่อนอนทำไมย่อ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  อ่ะปืนลูกโม่ท่านผู้ชม เมื่อกี้มันก็แบบผมก็หลุดนะอย่าโดนแบนนะ โอเคทุกคนผมช้าแต่เดียวเลย ปล่อยคนนี้เข้าไปก่อน อยู่ตรงนี้เหรอ ตอนนี้โม่อยู่เขามีแต่ปืนอะไรก็ไม่รู้ผมมีปืนลูกโม่นะผู้ชม ผมเสียเปรียบนะครับผู้ชม ผมจะโชว์ เกี่ยวกับพวกลูกซองนะผม
First blood.
ไม่ได้นะผมไม่น่าซื้อปืนลูกโม่เลย ผมรู้นะว่า damage มันแรงอ่ะแต่แบบมันต้านหน่อยหรอกเพราะเขามีปืนชาร์จกันหมด คือผมแบบ สุ่ม
Enemy spotted.
นะ เขาตายกันหมดยกทีมนะครับเหลือแค่คนนี้คนเดียวละคนนี้คนเดียวรู้สึกว่าเขาเสียเปรียบนะ
Double kill.
4v4 แรงแล้วนะครับท่านผู้ชม เย้ตึงจัดท่านผู้ชม ป้าตัว ไม่ไหวกอซ่า ปืนที่ผมยังชอบเลยกอซ่า กอซ่ามันคือปืนไก่ โอเคครับท่านผู้ชมมาเด้ท่านผู้ชม เดี๋ยวตอนที่เจอกัน โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นมาข้างบนแล้วนะ ผมก็จะไปหาตัวนะครับแล้วก็เดินอยู่จากข้างล่าง ไอ้วอตั้งเกียร์ ทุกคนเลยลุยเรียนหนึ่งอ่ะทุกคนแบบ ว่าอยู่ข้างในเสียบนะ ไม่ไหวไม่ไหวทุกคนรับไม่ได้ไม่ไหวเลย ผมไม่ชอบเล่นสีนะ ปอดตึงเกิน เหลือ2 คนนะครับทั้งทีม ผมก็ยังไม่ได้คิวนะ ชม เต็มผู้ชม ดูว่าทีมเราจะได้ที่หนึ่งสักตาไหมเพราะว่าแบบอีกทีมก็โหดจัดๆเลยนะครับ เขาเนี่ยเสียเปรียบนะครับเพราะเขามีกอซ่า ทีมอีกทีมหนึ่งเขาก็รู้สึกว่าอีกคนจะดาวไปแล้วนะครับเพื่อนอีกคนหนึ่งจะดาวไปแล้ว เหลือแค่คนเดียวนะครับ เขาเสียเปรียบนะครับมีแค่เยสยาดาดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง เบอร์สี่ก็ยิงไปดาวหนึ่งนะครับคุณผู้ชม มาดูกันครับว่าเราจะพาความหวังของทีมให้กับเบิร์นสี่ ตายวงนะผู้ชม โอ้โหตายวงว่ะทุกคน ตายวงครับภาพอันอนาถจัดเลย ตายวง มาผมขอซื้อปืนอันนี้แล้วก็ปืน นั่นแหละท่านผู้ชม หลังจากที่ผมไปวางในโซนมา ผมอัดตัวอย่างเดียว ตัวอย่างเดียวท่านผู้ชม กระโดดยิงผมเลยก็ไม่เก่งเนาะ เพื่อนยืนนิ่งทำไม เพื่อนนายอย่ายืนนิ่งอยู่ด้วย มันเจ็บมันเจ็บ เพื่อนตั้งไอ้วอลทำไมอ่ะเพื่อน เรากำลังจะได้คิวเลยเพื่อนเพื่อนต้องตั้งไอ้วอลก่อนนะท่านผู้ชม ผมจะไม่ลง ผมไม่จะตายครับผมยังไงก็ตาย เพื่อนจะลงพื้นอ่ะเย้คนนี้เช็คทนายว่ะ ไม่มีตัว เลยโอ้ยผม เพื่อน ตัว
First blood.
Double kill. What ผมได้คิวท้ายเกม What ท่านผู้ชม ผมงงกับตัวเองอยู่นะมันช็อตเมื่อกี้มัน เกือบตายนะ ช็อตที่เลือดผมเหลือหนึ่งแล้วผมตั้ง ice wall สาหนาท่านผู้ชม เฮ้ยผมรอดหวุดหวิดท่านผู้ชม เลือดเหลือแค่หนึ่งอ่ะผมรอดได้ไงวะท่านผู้ชม แล้วผมก็มาพันยาแล้วผมก็ไม่รอดทีหลังอุ้ยสุดจัดอะครับท่านผู้ชม ผมรอดหวุดหวิดครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับนี่เลือดเหลือแค่หนึ่งรอดได้ไงวะ ไปละ บ๊ายบาย